สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันมีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกผู้นำของเบลารุสนั้นได้ประกาศนะครับว่าเวลานี้การส่งอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของรัสเซียเข้าประจำการในดินแดนของเบลารุสนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้วในความเคลื่อนไหวที่กระพือความกังวลต่อเพื่อนบ้านจากโปแลนด์รวมถึงชาติอื่นๆในภูมิภาค ระหว่างการประชุมร่วมกับหลายประเทศนะครับในความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่รัสเซียนั้นเป็นผู้นำในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กลูคาเชนโกยืนยันว่าการส่งมอบอาวุธนิวเคลียร์เสร็จสิ้นตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม 2566 แต่ทว่าไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนอาวุธหรือว่าสถานที่ที่มันถูกส่งไปประจำการอยู่ อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีซึ่งถูกผลิตขึ้นเพื่อใช้งานในสมรภูมิรบมีพิสัยทำการระยะใกล้และให้พลังการทำลายล้างน้อยกว่าเมื่อเทียบกับหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งบนขีปนาวุธพิสัยไกล ทั้งนี้รัสเซียยืนยันว่าอาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกส่งไปยังเบลารุสจะอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนั้นอ้างว่าการยอมรับให้รัสเซียส่งอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปในประเทศเพื่อปกป้องหรือว่าป้องปรามความก้าวร้าวของโปแลนด์ซึ่งเป็นรัฐสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตโดยที่ผ่านมานั้นโปแลนด์ได้ให้การสนับสนุนทั้งด้านการทหารด้านมนุษยธรรมและการเมืองต่อยูเครนนับตั้งแต่เริ่มถูกรัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาและยังมีส่วนร่วมกับนานาชาติในการ sanction หรือว่าการคว่ำบาตรรัสเซียกับทางด้านเบลารุสอีกด้วยนะครับ ทหารรัสเซียซึ่งประจำการอยู่ในเบลารุสได้บุกโจมตียูเครนทางทิศเหนือในช่วงที่สงครามเริ่มต้นขึ้นใหม่ๆแต่ทว่าไม่มีกองกำลังของเบลารุสนั้นเข้าร่วมในปฏิบัติการในครั้งนี้ในขณะที่เบลารุสเองนั้นก็ยังมีการให้ทางด้านกลุ่มวากเนอร์นะครับหลังจากที่ก่อเหตุต้องการที่จะโค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินรวมถึงการที่พยายามที่จะแยกตัวออกจากทางด้านในส่วนของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก่อนหน้านี้แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งตอนนั้นลูคาเชนโกนั้นเป็นผู้ไกล่เกลี่ยสถานการณ์ให้สงบลงได้และก็ยอมที่จะให้กลุ่มนักรบวากเนอร์นั้นเข้าไปประจำการอยู่ในเบลารุสซึ่งแน่นอนครับการไปใช้พื้นที่ของเบลารุสนั้นก็สร้างความกังวลให้กับหลายชาติที่มองว่าวากเนอร์นั้นอาจจะเกิดการปฏิบัติการแทรกซึมเข้าไปยังประเทศต่างๆและก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชาติเพื่อนบ้านของเบลารุสนั้นกำลังมีความกังวลนั่นก็คือการที่เบลารุสยอมให้รัสเซียนำเอาขีปนาวุธเนี่ยนะครับเข้าไปติดตั้งเอาไว้ในประเทศนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ